สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้กดติดตามช่อง IT มีสาระแล้ว และยังไม่ได้กดติดตามช่อง IT มีสาระนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง ต่อเนื่อง คลิปที่แล้วผมได้ลงรายละเอียด ใครที่มีบัตรคนจนสามารถกู้เงิน ธนาคารออมสินได้คนละ ห้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเอกสารหลักฐานต่างๆ ใช้อะไรบ้าง ท่านสามารถกดเข้าไปในช่อง IT มีสาระเพื่อรับชมคลิปนั้นได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปต่อเนื่องคลิปที่ สอง ธนาคารออมสินเปิดให้กู้เงินผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ ชื่อว่าแอป mymo สามารถสมัครได้บนมือถือเลยครับ อันนี้ไม่ต้องไปธนาคารนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่จะกู้เงินผ่านบัตรคนจนต้องไปธนาคารนะครับ เตรียมเอกสารไปด้วย แต่ถ้าใครที่กำลังรับชมคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ ต้องการกู้เงินผ่านธนาคารออมสิน มันเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับ โครงการที่มีชื่อว่าสินเชื่อเพื่อคุณนะครับ สามารถสมัครได้ผ่านแอปพลิเคชัน mymo บนมือถือนะครับ ใครที่เคยเปิดบัญชีและสมัครแอปไว้แล้วก็กดเข้าไปตามคลิปกันได้เลยนะครับ ได้คนละ สามหมื่น บาทไม่ต้องค้ำผ่อนนาน สอง ปีนะครับสำหรับวิธีการสมัครนั้นนะครับ ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชัน mymo บนมือถือของทุกท่านนะครับ หลังจากนั้นก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ พอล็อกอินเข้าไปแล้วให้กดเลือกสินเชื่อเมนูทางด้านซ้ายมือ พอกดเลือกเมนูสินเชื่อแล้วนะครับ มันจะมีเมนูสินเชื่อย่อย ให้ท่านกดเลือกเข้าไปตรงเมนูสินเชื่อเพื่อคุณนะครับ พอกดเข้าไปแล้ว ระบบก็จะลิงก์มาที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินแบบนี้เลยนะครับ แบบที่ผมกำลังทำให้ทุกท่านได้รับชมกันอยู่นี้นะครับ อ่าท่านที่กำลังรับชมอยู่นี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมได้บันทึกไว้จริงๆนะครับ เป็นการสมัครจริงๆนะครับ เพราะบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยมันสมัครได้จริงไหม ผมจึงได้ถ่ายทำคลิป อ่าที่ผมได้ทำการสมัครไว้นะครับ ผ่านแอป mymo ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ส่วนวิธีการสมัครนะครับผมถ้าใครที่ต้องการสมัครก็กู้ได้ สามหมื่น นะครับผมสำหรับผู้มีอาชีพอิสระจะได้แค่ สองหมื่น เท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าใครที่มีอาชีพรายได้ประจำผู้ที่ทำงานเป็นเงินเดือนก็จะได้ถึง สามหมื่น เลยนะครับ สูงสุดนะครับผมในการปล่อยกู้นะครับหรือการผ่อนชำระ สอง ปีนะครับผมคุณสมบัตินะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือให้ท่านลงทะเบียนผ่านอ่าแอปนะครับ mymo เข้าไปตามที่ผมแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปได้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะครับ กดเลือกเมนูสินเชื่อนะครับ กดเลือกเมนูสินเชื่อเพื่อคุณนะครับ แล้วก็กดเข้ามานะครับ ตรงส่วนนี้ที่ผมกำลังชี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนี้นะครับ มันจะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่ท่านจะต้องรู้นะครับ ในส่วนของการกู้เงินนะครับ หรือปล่อยกู้เงินจากธนาคารออมสินนะครับ เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ค่อยได้สนใจดูอะไรเท่าไหร่นะครับ ผมบางทีอ่า กู้มาแล้วนะครับ ก็อาจจะงงหรืออาจสงสัยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ท่านจะต้องรู้ก่อนนะครับ การผ่อนชำระนะครับผมเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น แปดพัน บาท ผ่อน สามร้อย กว่าบาทต่อเดือนนะครับ ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ หนึ่งหมื่น บาท สี่ร้อย กว่าบาท ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดร้อย กว่าบาท ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ สองหมื่น บาท ผ่อน เก้าร้อย กว่าบาท ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ สองหมื่นห้าพัน ผ่อน พัน กว่าบาท ยี่สิบสี่ เดือน สามหมื่น นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับในการผ่อนชำระ ส่วนเอกสารหลักฐานนะครับผม ในการขอกู้นะครับ เบื้องต้นนะครับ หลังจากที่ท่านเข้ามาที่แอปแล้ว แล้วก็กดตามที่ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้ว และ ธนาคารนะครับ หรือแอปธนาคารลิงก์มาหน้าเว็บนี้แล้วนะครับผม มันจะมีเมนูให้กดสมัครนะครับ ท่านนะครับสามารถกดสมัครนะครับผม อ่าตามคลิปที่ผมกำลังจะกดให้ทุกท่านได้เลยนะครับ เนี่ยเมนูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ผมมันจะมีเมนูให้กดสมัครนะครับ กดคำว่าสมัครสินเชื่อนะครับ ผมอ่าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีกดสมัครสินเชื่อนะครับ แต่ถ้าใครที่สมัครแล้วก็กดเข้าไปตรวจสอบตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมขอให้ทุกท่านดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ในการกู้เงินนะครับ อาชีพอิสระนะครับ ได้ไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ อาชีพผู้มีรายได้ประจำก็ สามหมื่น บาท อาชีพอิสระคือใคร อาชีพก็คืออาชีพอิสระคือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยต่างๆนะครับ ผมที่ไม่ได้ทำงานประจำแบบมีเงินเดือน อาชีพกลุ่มเงินเดือนนะครับ ก็คือกลุ่มผู้มีรายได้ประจำก็คือพวกที่ทำงานนะครับในบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่มี statement สลิปเงินเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ ย้ำนะครับว่าอาชีพอิสระได้แค่ สองหมื่น นะครับ อาชีพรายได้ประจำได้สูงสุด สามหมื่น นะครับผม อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆเบื้องต้น ส่วนเอกสารหลักฐานนะครับผม อ่า ท่านสามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ในเว็บนะครับ ในเว็บ ซึ่งตรงนี้ผมอาจจะอธิบายไม่ได้ละเอียดและชัดเจนเท่าไหร่ เพราะว่าผมต้อง อ่า บอกท่านนะครับ ในหลายๆประเด็น แล้วก็กลัวเวลาจะเยอะเกินไป เดี๋ยวท่านจะงงนะครับผม เนี่ยนะครับ มันก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการผ่อนชำระ เอาละครับผมเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปสมัครนะครับ ท่านก็กดเข้าไปตรงคำว่าสมัครสินเชื่อ มันก็จะมีเมนูข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับผม มันจะมีในเว็บเลยครับ กดเข้ามาแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับ พอกดเข้ามามันจะมีคำว่าสมัครสินเชื่อนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆนี่เห็นไหม ผู้มีอาชีพอิสระไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ผู้มีรายได้ประจำนะครับ ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผ่อนนาน สอง ปีนะครับ ยี่สิบสี่ งวดนะครับ แล้วเขาก็จะมีรายละเอียดในการผ่อนชำระนะครับผมต่างๆ ท่านก็ดูรายละเอียดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าท่านจะเข้าใจเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้คือตัวท่านต้องทำเองนะครับผม หรือถ้าใครที่ทำไม่เป็นนะครับ อาจจะเป็นผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ก็ให้ บุตรหลานนะครับ หรือญาติพี่น้องทำให้ก็ได้ นะครับผมทำได้เลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ อาชีพอิสระหับพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับ คนที่ทำงานประจำเงินเดือนได้หมดทุกคนเลยนะครับผมและถ้าเลื่อนลงมานะครับ ด้านล่างนะครับผม มันจะมีเมนูตรงนี้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมให้กดนะครับ กดลงไปมันจะเป็นอ่าลูกถอนลูกลูกศรถูกสีนี่ครับฟ้าฟ้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็กดตกลงนะครับ หลังจากกดตกลงแล้วนะครับ มันจะให้ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ให้เลือกประเภทลูกค้านะครับผมนะครับ ตามนี้เลย ประเภทลูกค้านะครับ มันจะมีสองอย่างนะครับ อาชีพอิสระก็คือพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับ อาชีพรายได้ประจำก็คือพนักงานเงินเดือนนะครับ ผมประมาณนี้นะครับผม ก็แยกเป็นสอง สองกลุ่มหลักๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ อาชีพอิสระก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พวกที่ทำงานเงินเดือนแล้วกันเอาง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ท่านใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของท่านลงไป แล้วก็กดเลือกประเภทนะครับ อาชีพอิสระหรือรายได้ประจำนะครับ ก็กดเลือกลงไป แล้วก็กดเมนูด้านล่างนะครับ สมัครขอสินเชื่อหรือลงทะเบียนขอสินเชื่อนะครับ พอลงกดไปแล้วมันจะมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ ให้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ผมที่อยู่ปัจจุบันรหัสไปรษณีย์นะครับ สถานภาพโสดสมรส อายุเพศระดับการศึกษานะครับ แล้วก็อาชีพนะครับ ประเภทบ้านอยู่อาศัยแบบไหนจังหวัดอำเภอนะครับ เลือกสาขาประสงค์ที่จะขอกู้นะ เน้นนะครับว่าให้ยื่นขอกู้นะครับ สาขาที่ใกล้ที่ท่านอยู่มากที่สุดนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับอขอย้ำอีกครั้งนะครับผมพอเข้ามาสู่หน้านี้แล้วเขาจะพาท่านนะครับ ผมมาหน้าจอนะครับผม อ่าให้ใส่ชื่อนะครับ ใส่นามสกุลนะครับ ผมวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อ่ะที่อยู่ต่างๆนะครับของท่านนะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ ผม แล้วก็อายุนะครับต่างๆนะครับ ผมประมาณนี้เลยนะครับ ผมนี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นอ่า ของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับทำสดๆให้ท่านดูเลยนะครับ ผมได้บันทึกคลิปไว้เนาะก็ทำสดๆให้ท่านได้ดูกันเลยนะครับ ผมแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยหลังจากนั้นนะครับ พอเลื่อนมาสุดท้ายเนี่ยก็จะให้เลือกธนาคารนะครับ สาขานะครับ จังหวัดวันเวลาที่สะดวกนะครับ เขาจะต้องเลือกด้วยนะครับ วันเวลาที่ท่านสะดวกเดินทางมานะครับ ผมอันนี้ผมก็ได้ทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมท่านได้ลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว กรุณาเตรียมเอกสารนะครับ อาชีพอิสระบัตรประชาชน เอกสารแสดงประกอบอาชีพ เช่น ภาพถ่ายปัจจุบันที่ผู้กู้ร่วมอยู่ในภาพนะครับ ก็คือสองอย่างหลักๆครับ ก็คือบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็รูปถ่ายภาพประกอบที่ท่านทำงานอยู่ สมมุติท่านค้าขายก็ถ่ายรูปภาพที่ท่านค้าขายนะครับ หรือ อ่า ท่านนะครับ เขาเรียกว่าขายของตลาดนัด เป็นแม่ค้าขายของต่างๆเงี้ยก็ถ่ายภาพนั้นได้ครับ หรือทำอาชีพก่อสร้างเงี้ยก็ทำได้ครับ ก็ก็เตรียมไว้ด้วยนะครับ เตรียมไปนะครับผม เดี๋ยวเขาจะให้ท่านนะครับยื่นนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เรากดสมัครไปก่อน หลังจากที่เรากดสมัครไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเมนูให้ตรวจสอบนะครับ เราก็กดนะครับใส่เลขบัตรนะครับแล้วก็ใส่เบอร์มือถือลงไปนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรวจสอบ หลังจากกดตรวจสอบแล้วนะครับ มันจะขึ้นนะครับ ผมสถานะให้ท่านเห็นเลยนะครับว่าอ่าตอนนี้นะครับเลขบัตรนี้เบอร์โทรนี้อาชีพนะครับ รับจ้างทั่วไปนะครับ วันที่สะดวกติดต่อสาขานะครับ ก็คืออ่าสิบเอ็ด เดือนเจ็ดนะครับ ผมได้เลือก สิบเอ็ด เดือนเจ็ด เลยนะครับ ถ้าท่านสะดวกวันไหนก็กดเลือกอ่าสาขา แล้วก็ผมนะแนะนำให้กดเลือกสาขาใกล้บ้านนะครับ ผมใกล้บ้านท่านจะได้เดินทางสะดวกนะครับ ส่วนการปล่อยกู้นะครับ ผมหลังจากที่ท่านนะครับ ผมยื่นกู้ไปแล้ว เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ผมพนักงานโทรมานะครับ ก็คือพนักงานสาขานั้นนะครับ พนักงานจะแจ้งให้ท่านนะครับนำเอกสารนะครับ อย่างเช่นอาชีพอิสระก็ให้นำเอกสารนะครับ บัตรประชาชนนะครับ รวมไปถึงรูปถ่ายการประกอบอาชีพของท่านนะครับ ผมไปยื่นให้กับพนักงานนะครับ ตรวจสอบและพิจารณาคุณสมบัตินะครับ ส่วนอาชีพพนักงานประจำท่านวันที่เขานัดนะครับ ผมท่านก็จะต้องเดินทางไปนะครับ ผมเพื่อนำบัตรประชาชนแล้วก็รวมไปถึง statement สลิปเงินเดือนหรือหลักฐานการเงินของท่านไปยื่นให้กับพนักงานธนาคารออมสินนะครับ หลังจากนั้นก็รอพิจารณานะครับ ผมแล้วเขาจะแจ้งนะครับว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผมได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ในส่วนของธนาคารออมสินเปิดให้กู้ผ่านแอปบนมือถือนะครับ ก็คือลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ยังไม่ต้องเดินทางไปสาขานะครับ ผมหลังจากที่เราลงทะเบียนแล้วให้เราเตรียมเอกสารนะครับ ตามที่ผมแจ้งไว้ แล้วค่อยเดินทางไปสาขานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ